เรื่องไอ้แนน
อ๋อ คิดมาก
ไม่ไม่คิดมากจริงๆ
ทำไมคนเขาชอบกันผิดตรงไหน
ไม่ใช่
มีอยู่ช่วงนึงใช่ไหม
ใช่ ไอ้นี่เราดี
ผมเห็นหน้าพี่แนนกับตอนนั้นเขาจะไอ้นี่กันแบบ
มันเคลียร์กันบนรถตู้ก็แบบ เหมือนเขาแบบคอคอห่างอะไรเงี้ย
จริงอ่ะ
คอห่างแบบเออที่ไม่ได้อยู่วีควีคหลังจากวีคเพลงคู่อ่ะ เหินฟ้ามันชอบมาเล่นกับไอ้มุก
ไม่รู้
แล้วไอ้แนนแบบ ไอ้แนนก็เลยไม่ยุ่งเลยทั้งอาทิตย์แล้วพอ วันไปคอนเสิร์ตล่าสุดมันเคลียร์บนรถตู้ แบบเออคอห่างอะไรเงี้ยไอ้แนนช็อก
อ่ะปัจจุบันนี้
ไม่ไอ้แนนช็อกเสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บเขารู้กันหมดเพราะในรถตู้มันมีไมค์บูมเขาได้ยินกันหมดแฟนคลับ
ปัจจุบันนี้คือ
เฮิร์น ไอแนนอะรัก แต่เหินฟ้าแบบมางอเฮิร์นมันมันก็คงรักแต่แบบ มางอวันนั้นอะอยู่ดีก็มางอแล้วอยู่ดีไอแนนก็กลับไปคืนดีเฉย
เอ้าเขารัก เป็นแฟนกันในบ้านหรือทำแรกนอก
เป็นตกลงกันตอนไหนวะเนี่ย
เออเวิร์กช็อปเหรอ
วันคอนเสิร์ต สามอาทิตย์
ไหนวะสามชิ้นแรกตกลงเป็นแฟนกัน
ไม่ไม่ มันเป็นแฟนกันได้ อาทิตย์ก่อนเพลงเพลงคู่อะ อาทิตย์ก่อนเพลงคู่แล้วก็อาทิตย์เพลงคู่เป็นสองอาทิตย์ใช่ปะพออาทิตย์ถัดมาเปลี่ยนไปเพิ่งคบกันสองอาทิตย์อะเปลี่ยนไป ไปเล่นกับคนอื่น ไอ้แนนก็แบบโอ้ยร้องไห้เครียดทั้งอาทิตย์ พอวันเสาร์มาขอกลับเป็นเหมือนเดิม ทุกคนเตือนแนนแล้วนะเพื่อนทุกคนพวกพี่เบลอะไรเงี้ย เมื่อก่อนมันเคยจีบพี่เบล พี่เบลบอก แล้วแบบพี่เบลรู้หมดรู้หมดว่าแบบมันแบบ
ห่างกันสามปีอ่ะ
แบบได้แล้วทิ้งอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นธรรมดาของมันก็ได้แต่เข้าใจปะไอแนนมันแบบ มันมีค่าสำหรับพวกเพื่อนอะไรเงี้ย แนนมันพูดเลยว่าแบบ ฉันก็คงไม่พ้นเหมือนกันใช่ไหมแกเลย
กับอะไรมากแค่ไหนแต่ว่า อย่างพวกเราดูกันเองนั้นว่ามันมีความรู้สึกหนึ่งคือแบบ ตอนนี้สองคนคงรู้สึกแย่กับตัวเอง ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันคงมีที่แบบ เราไม่คิดว่าภาพเนี้ยมันจะสำคัญจนแบบ กล้อง เอามาออกหรือว่าจับภาพไว้อะไรเงี้ยค่ะคือแต่ว่ามันมันไม่ใช่สาระสำคัญว่าคนอื่นเห็นไหมแต่ว่าตอนนี้เราเราเห็นกันแล้วค่ะว่าว่ามันคืออะไรซึ่ง ก็เท่าที่ดูก็มีทั้งเก่า ทั้ง ทั้งใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นวีคแบบต้นๆนี้นะคะภาพภาพนี้ เท่าไม่แน่ใจก็ ถ้าพูด แบบ วิเคราะห์ก็คือมองว่า เราอยู่ในความเป็นตัวของตัวเองได้แต่ว่าก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของ สาธารณชนด้วยเพราะว่าเราก็รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรา เราไม่มีทางหลบอะไรได้ นั่นก็มีบทเรียนมาแล้วที่แอบไปคุยในห้องน้ำซึ่ง ครั้งหนึ่งพอเราได้รับบทลงโทษ เราก็จะไม่ทำอีก นั่นก็เชื่อว่าอันนี้ก็คงเป็นก่อนที่เขาจะ โดนลงโทษกันค่ะน้องก็อาจจะยัง
อันนี้อันนี้เรียกว่าผลกรรมในอดีตมาให้ดูให้หมดเลยจนกระทั่งถึงอันสุดท้ายคือเมื่อวานนี้
ค่ะ
นั่นเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะครับ หงหยก
ไม่รู้แหละอันเนี้ย
หงหยกคิดว่าเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนเป็นอย่างเงี้ยเป็นยังไงถ้าเรามีเพื่อนแบบเนี้ย
ก็ อาจจะไม่เหมาะสมค่ะ แต่ว่าสังเกตได้ว่าถ้า จาก จากวิกแรกก่อนที่หมายถึงว่าจากที่โดนลงก่อนจะโดนลงโทษนะคะมันค่อนข้างรุนแรงแต่ว่าพอหลัง หลังถูกลงโทษแล้วเขาก็ปรับปรุงตัวแล้วก็เหมือนว่าใช้สติมากขึ้นในการจะพูด
ไม่อันสุดท้ายเนี่ย
เขา
ฉากสุดท้ายเนี่ยถือว่าเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ถือว่าปรับปรุงตัวแล้วเหรอ
อาจจะไม่ได้พาดพิงถึงโดยตรงอะค่ะ
หนูคิดว่าปรับปรุงตัวแล้วเหรอ
เชื่อว่าเขาคงไม่ได้ด่าพี่ถังเดือนค่ะ ไม่ได้ว่านี่ แต่ว่า หนู อันที่คุยกับพี่เบนซ์ที่ห้องนอนหนูว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของสองคนนี้แล้วก็อีกอย่างคือบางคนในบ้านก็ยังไม่รู้เลยแล้วถ้าแบบหมายถึงว่าขอโทษนะแต่ว่าถ้ารู้ก็ไม่ควรพูดเพราะว่า มันจะไม่ได้รู้กันแค่พี่เบนซ์หรือว่าคนที่ได้รับฟังด้วยถ้าแบบคนข้างนอกเขาก็จะรู้เรื่องของของคนนี้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่ง
แล้วเรารู้หรือเปล่าอ่ะแล้วแล้วมันเรื่องของเขาไม่เรื่องของเรา ประเด็นคือเรื่องของคนอื่น เราไปยุ่งเรื่องของเขาทำไม ถ้าหนูคิดว่ามันไม่ควรจะพูดมันไม่ใช่เรื่องของเราเลยอยากจะบอกให้รู้ว่าไปพูดเรื่องของคนอื่นน่ะมันไม่เหมาะสม จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้เราคาดเดาปรุงแต่งเอาทั้งนั้น พูดแล้วก็ทำให้คนอื่น เจ็บปวดเดือดร้อนเสียหาย นั่นคือประเด็น แตงไทยถ้าเกิดว่าเป็นแบบเนี้ยเพื่อนอย่างเงี้ยหนูจะรู้สึกยังไง
ก็เสียใจ เพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกัน ตลอดก็ไม่น่าที่จะมาแบบพูดอย่างนี้ โซนะ ค่ะรู้สึกเฟล
มันเสียใจมันเสียเรื่องความไว้วางใจ น้องมุก เพื่อนหนูเป็นอย่างนี้หนูจะทำยังไง รู้สึกยังไง
ก็ คือก็เสียใจค่ะ แต่ว่า แต่ว่าคือหนูก็คิดว่าก็คุยกันแต่ว่ากล้องที่แบบภาพที่ออกไปอะค่ะมัน ก็ชัดเจนมากค่ะ
แล้วเป็นการพูดฝ่ายเดียวด้วย ใช่ไหม เป็นการพูดฝ่ายเดียวที่เราพูดแล้วว่ามันเป็นเรื่องของการพาดพิงถึงบุคคลที่สาม แล้วซีนสุดท้ายก็เป็นซีนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง